ข่าวของนางเอกสาวคุณปุ๊กลุกฝนทิพย์นะคะที่เมื่อวานนี้เธอได้จัดพิธีไว้อาลัยคุณแม่และได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาค่ะ หลังจากที่นางเอกสาวคุณปุ๊กลุกฝนทิพย์ต้องสูญเสียคุณแม่ดาวทิพย์ไปจากอุบัติเหตุล้มในบ้านจนเลือดออกในสมองก่อนจะหยุดหายใจไป10 นาทีและต้องรักษาตัวร่วม3 เดือนก่อนจะเสียชีวิตในวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดเมื่อวันนี้ทางนางเอกสาวได้จัดพิธีไว้อาลัยคุณแม่ตามหลักศาสนาคริสต์ณโบสถ์วัดพระมหาไถ่โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะเมื่อคุณปุ๊กลุกได้ร้องเพลงพรุ่งนี้ทั้งน้ำตาส่งคุณแม่ไปสู่อ้อมกอดพระผู้เป็นเจ้าและในพิธีนี้มีเพื่อนๆคนสนิทมาร่วมงานอย่างจำกัดค่ะด้วยสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งอดีตหวานใจอย่างคุณไม้ภัทรเดชก็ได้มาร่วมงานแล้วก็ดูแลสาวปุ๊กลุกแบบไม่ห่างทั้งนี้ยังมีนางเอกซุปตาคุณอ้ำพัชราภากวางฟ้ารุ่งหญิงหญิงสรุชาและจิ๊บวสุที่มาร่วมพิธีไว้อาลัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยหลังจากเสร็จพิธีไว้อาลัยวันแรกนะคะคุณปุ๊กลุกก็ได้ออกมาเปิดใจว่าทางคุณหมอได้แจ้งว่าคุณแม่เส้นเลือดในสมองแตกซึ่งเป็นส่วนของแกนสมองที่เอาไว้สั่งการทุกอย่างในร่างกายแถมติดเชื้อในกระแสเลือดจนสมองบวมและไม่สามารถผ่าตัดได้ค่ะทำให้ไม่สามารถที่จะรักษาได้แล้วแต่ทางครอบครัวก็ยืนยันที่อยากจะรักษาต่อนะคะและมีความหวังและไม่ยอมปล่อยมือค่ะแต่สุดท้ายคุณแม่ไม่ไหวท่านเลยขอเลือกที่จะไปสบายและหลังจากเสร็จพิธีไว้อาลัยแล้วก็จะนำร่างของคุณแม่ไปฝังที่สุสานตามพิธีต่อไปไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
จริงๆแล้วคุณแม่ไม่น่าจะอยู่ได้นานมากอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วน่าจะแบบ ไม่น่าจะเกินแบบวันถึง2 วันอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้คือเหมือนท่านก็น่าจะแบบสู้เพราะว่ารู้ว่าพวกเราน่าจะไม่ไหวถ้าเกิดว่าคุณแม่ไปกระทันหันเลยคุณหมอก็แจ้งตั้งแต่ต้นว่าแบบคือมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องรักษาคุณแม่เพราะว่า คือยังไงก็ไม่น่าจะไปต่อได้อะไรเงี้ยค่ะจริงๆทุกคนในครอบครัวมีความรู้สึกว่า ก็อยากจะจากไปอยู่กับคุณแม่ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็รู้ว่าโลกที่คุณแม่อยู่มันคงสวยงามมากๆหลักๆในเวลานี้คือคุณพ่อก็ หนูก็ไม่เคยเห็นคุณพ่อเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะคือท่านก็ร้องไห้ตลอดเวลาแล้ววันนี้เราทำหน้าที่ ลูกต่อแม่ที่ดีแล้วเราก็ ต้องทำให้ดีที่สุดกับพ่อเราด้วยเหมือนกันนะ คุณแม่เป็นคุณแม่ที่ จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป
ทางรายการของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะคะแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับทางคุณปุ๊กลุกและครอบครัวด้วยค่ะ